นี่ลูกค้ารับไป10,000 กว่าบาทนะครับมีเงินกลมๆแบบนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่ามันไม่มีราคานะเป็นเงินพดด้วงนะครับเงินพดด้วงมันจะมีตราบอกนะครับผมนะถ้าเป็นพวกร1ร2ร3ร4สภาพทั่วไปก็จะหลักร้อยไม่มีราคาอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นพวกอยุธยาหรือสุโขทัยก็จะเม็ดหนึ่งหลักพันหลายๆพันก็มีนะครับอยู่ที่ตราและก็สภาพของพดด้วงนะครับใครมีแบบนี้นะไม่อยากขายผิดราคามันมีเม็ด2บาทด้วยอันนี้เม็ด1บาทนะเม็ดปกติทั่วไปก็จะหลักร้อยหลักพันถ้าเป็นพวกเม็ดใหญ่ก็จะหลักหมื่นนะครับผมเม็ดใหญ่ๆก็คือ2บาท4บาทนะครับผมนะแล้วก็10สลึงก็เป็นคุดเซี่ยวนะรอ3ก็จะแพงหลายๆหมื่นเลยนะไม่อยากขายผิดราคาเอาไหมผมดูหรือส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับผมนะผมจะดูแท้เก๊ให้แล้วก็จะประเมินราคาให้นะครับนะใครมีแบบนี้พวกนี้มีราคานะครับอย่าไปคิดว่ามันไม่มีราคานะครับอย่างนี้ผมรับซื้อเนี่ยจ่ายลูกค้าไป10,000 กว่าบาทนะครับแต่พวกนี้มันเป็นตราทั่วไปรัตนะนะราคาถูกนะครับหลักร้อยเม็ดละหลักร้อยนะครับหลายๆร้อยนะมีจะขายมีเยอะๆมีน้อยๆรับซื้อหมดนะครับเอามาขายผมเก่งบุรินทร์ทิกได้เลยที่สาขาของผมผมเข้ามาประจำการวันนี้ตอนเช้าแล้วนะครับ